นายกรถแห่ครับโอ้โห ตอนนี้ไปหาเสียงระยองใหญ่เลยนะโอ้ยไปกอดคุณป้าไปกอดคุณยายนะครับแหม นะสมเป็นพระเอกลิเกจริงๆครับท่านผู้ชม นะ <coughs> ก็สมชื่อนายกรถแห่นะครับไปขึ้นรถแห่แล้วก็ไป วันนี้ผมมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนให้โอกาสก้าวไกลนะ ท่องชื่อตัวเลขประชากรเป๊ะ <laughs> นะครับมาหาเสียงก็รู้ไหมว่าประชากรผู้สูงอายุ ในระยองมีกี่คนเขาก็บอกมีเท่าไหร่นะ100,000เท่าไหร่นี่แหละนะครับโอ้โหท่องมาเป๊ะเลยสื่อก็เอาไปอวยนะฮะ แล้วนี่มีการไปด้อยค่าเศรษฐาอีกว่าเศรษฐาเนี่ยไม่กอดคนแก่ผลักคนแก่เสื้อแดงออกว่าอย่างนั้น แต่พิธาเนี่ยนะทั้งกอดทั้งหอมทั้งถ่ายรูปอุ้ยเป็นที่รักของประชาชนจริงๆนะครับใน Twitter นะฮะเขามีการปั่นกระแส นะโดย IO ทีม IO ส้มนี่แหละก็คือไปดูแล้วมันก็ไม่มีตัวตนนะครับนะเป็นทีม IO ส้มปั่นกระแสสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะตอนนี้ ว่าพิธาเนี่ยนะไปไหนก็มีแต่คนมาขอถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมีคนมาขอกอดขอหอมนะครับแต่นายกเศรษฐานะอุ้ยมีแต่ทีมงานอส.นะไปไหนก็ ผลักคนออกผลักคนออกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งสถานะมันต่างกันนะเนาะไอ้พิธาเนี่ยมันอยู่สถานะอะไรอะ เป็นสถานะนายกรถแห่เขาอยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะแต่เศรษฐาตอนนี้เขาอยู่ในฐานะนายกแล้วนะ ก็ต้อง ไม่ใช่ไปหาเสียงไม่ใช่จะต้องไปสร้างภาพเก่งใครจะไปสร้างภาพเก่งเท่าพิธา <laughs> นะครับโอ้ต้องยอมรับจริงๆว่าถ้าระยองเนี่ยนะจะชนะเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกเพราะเขาสร้างกระแสสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะ สร้างอุปทานเก่ง ให้คนมากรี๊ดให้คนมา ร้องไห้ให้นะบอกนี่แหละเป็นนายกแหม นายกรถแห่นะครับให้เขาเพ้อฝันไปเถอะนะให้เขาชนะไปเถอะระยองนะครับถ้าคนระยองยังไม่ตาสว่างก็เอาเถอะนะ เขาไปถ่ายรูปเพราะอะไรเพราะว่ามันหน้าตาหล่อแค่นั้นแหละนะฮะ เพราะมันเป็นแบบหน้าตาหล่ออ่ะ นะเศรษฐาเขาไม่หล่อเขาแก่แล้วตอนหนุ่มๆเขาก็หล่อกว่านี้ นะครับ เนี่ยนะเศรษฐาเจอขบวนการ IO ส้มปั่นแล้วนะ ลุงตู่เนี่ยถ้าหนุ่มๆก็หล่อกว่าพิธาเยอะนะครับลองพิธาอายุสักเท่าเศรษฐาสิจะมี คนไปกรี๊ดไปอะไรไหมล่ะ เนี่ยมันสร้างอุปทานหมู่มันสร้างอะไรเก่งในพวกส้มเนี่ย นะครับ โอ้ไอพิธามันก็หล่อซะด้วยคนก็กรี๊ดนะ ถามว่าหล่อตรงไหนมันก็หล่อแล้วแหละมันก็หล่อกว่าเศรษฐาเอาง่ายๆหล่อกว่าลุงตู่ นะ แต่ถามว่าไปเทียบกับตาลงดาราก็ไม่ได้หล่ออะไรมากมายนะครับคนหล่อๆมีกว่านี้เยอะนะ แต่ว่ามันหล่อสุดในนักการเมืองแล้วอะไรก็เหมือนในยุคของอภิสิทธิ์อะ อภิสิทธิ์โอ้ยก็หล่อคนก็กรี๊ดกราดตอนนั้น ใช่ไหมพอตอนนี้เป็นไงก็แก่แล้วนะครับ เดี๋ยวว่าแต่อภิสิทธิ์เลยทักษิณตอนหนุ่มๆมันก็หน้าตาตึงๆหน้าตาโอเคดูดีหน่อยใช่ไหมแต่ตอนนี้ตอนก็แก่มันก็เหี่ยวมันก็หมด นะครับ นะมันจะเอา คนที่เขาไปแห่ไปกรี๊ดนะเพราะว่า เขาไปถ่ายรูปเพราะว่ามันหล่อแค่นั้นแหละ แต่ไปโพสโซเชียลไปโพสอะไรว่าอู้เจอพิธาคนหล่ออะไรอย่างเงี้ย นะ <laughs> นายกรถแห่นะครับแหมตอนนี้ก็อวยกันใหญ่เลยบอกท่านนายกพิธาเรียกนายกด้วยนะในโซเชียลในทวิตเตอร์นะ แหมนะครับ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ